รายการ สุขกาย สบายใจ กับ Lakana.S
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมมาที่รายการสุขกาย สบายใจกับ Lakana.S นะคะ พบกันทุกค่ำวันเสาร์ทุ่มครึ่งค่ะ ในหลากหลายแพลตฟอร์มหลากหลายช่องทางของมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า นะคะ วันนี้พบกันวันเสาร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้สถานการณ์และแนวโน้มของโควิด สิบเก้า อยู่ในภาวะค่อนข้างทรงตัว แต่ว่ายังคงมีผู้เสียชีวิตเน้นหนักไปที่กลุ่มเสี่ยง หกศูนย์เจ็ด ที่ไม่ได้รับวัคซีน หรือไม่ได้รับเข็มกระตุ้น หรือรับเข็มกระตุ้นนานเกิน สาม เดือนไปแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นต้องมาย้ำเตือนกันอีกทีเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิดคู่กันกับไข้หวัดใหญ่ เพื่อที่จะเพิ่มภูมิคุ้มกัน ลดความเสี่ยงอาการรุนแรงและเสียชีวิต ส่วนไข้เลือดออก ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่คุณผู้ฟังคุณผู้ชม เราพบเพิ่มสัปดาห์ละ ห้าถึงหกพัน คนเลย และก็เสียชีวิตสะสมไปแล้วตั้ง ห้าสิบแปด คนนะคะ ในปีนี้ ดังนั้นแล้วต้องเร่งรัดการกำจัดลูกน้ำยุงลาย โดยเฉพาะตามโรงพยาบาลโรงเรียนและศาสนสถานต่างๆกัน หลายต่อหลายโรคที่ปีนี้น่าจะเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะ ไข้เลือดออกนั่นเองค่ะ ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์ เปิดเผยถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา คือระหว่างวันที่ หก ถึง สิบสอง สิงหาคมนะคะ มีผู้ที่เป็นผู้ป่วยรายใหม่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล สามร้อยสิบแปด คน เฉลี่ย สี่สิบสาม คนต่อวันค่ะ ผู้ป่วยปอดอักเสบ หนึ่งร้อยสามสิบหก คน จำเป็นจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจ แปดสิบสาม คนเสียชีวิตไป เจ็ด คน เฉลี่ยการเสียชีวิตจากโควิดอยู่ที่ หนึ่ง คนต่อวัน แนวโน้มสถานการณ์ค่อนข้างทรงตัว แต่สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือ ผู้เสียชีวิตยังคงเป็น กลุ่ม หกศูนย์เจ็ด หกศูนย์เจ็ด ก็ประกอบไปด้วย ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรัง สอง กลุ่มโรค มีปัจจัยเสี่ยงคือไม่ได้ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไม่ได้ฉีดเข็มกระตุ้นหรือฉีดเข็มกระตุ้นมานานเกิน สาม เดือนแล้ว ท่านปลัดก็ได้สั่งการเน้นกำชับให้ทุกจังหวัด รณรงค์กระตุ้นให้กลุ่มเสี่ยง หกศูนย์เจ็ด เข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า พร้อมกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ฉีดทีเดียวไปได้เลยนะคะ พร้อมกันได้เลยนะฮะ ภายในเดือนสิงหาคมนี้ เพื่อที่จะเพิ่มภูมิคุ้มกัน ลดความเสี่ยงอาการรุนแรงจากการเสียชีวิต รวมทั้งสื่อสารแนวทางป้องกันโรคส่วนบุคคล โดยเฉพาะผู้ที่มีอาการป่วยด้วยโรคทางเดินหายใจ ดิฉันต่อยอดสิ่งที่ท่านปลัดว่านิดหนึ่งนะคะ ตอนนี้คนที่ใช้สิทธิประกันสังคมอยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆ อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ไปรับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ได้ฟรีนะคะ ดิฉันก็ไปฉีดมาแล้วเรียบร้อย แทบไม่มีอาการแพ้เลย ไม่ ไม่มีไข้เลยนะฮะ ลุมๆนิดเดียวไม่ต้องทานยา แล้วที่ ที่แผลก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดมากเลย ดิฉันก็เลยเอ๊ะ ทำไมรู้สึกร่างกายทนทานจัง ก่อนหน้านี้เคยฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วรู้สึกได้ถึงอาการแพ้ๆรุมๆ อาจจะต้องทานยาแก้ไข้สักหนึ่งเม็ดเนี่ยนะคะ แล้วตอนที่เราไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า โอ้โห แพ้หนักหน่วงมาก คุณผู้ฟังคุณผู้ชม แพ้หนักหน่วงเหมือนจะเป็นโควิดเลยอะ แต่ทำไมมาฉีด ไข้หวัดใหญ่รอบนี้ปีนี้ ดิฉันเตรียมตัวเลยไว้เลยนะคะ ว่าเออเดี๋ยวจะต้องมีไข้ เดี๋ยวจะต้องมีอาการ ปรากฏว่าอาการน้อยมากๆเลย เมื่อเทียบกับวัคซีนโควิด หรือ เรา คิดไปเองหรือเปล่าไม่แน่ใจ เรารับวัคซีนโควิดมาแล้ว เรามีภูมิต้านทานพละกำลังที่จะต่อสู้ เพราะฉะนั้นไปฉีดไข้หวัดใหญ่ มันก็เลยเด็กๆไปเลยหรือเปล่านะคะ อันนี้ไม่ต้องเชื่อนะคะ แค่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ส่วนสถานการณ์โรคไข้เลือดออกนะฮะ ไข้เลือดออกตอนนี้เรามีผู้ป่วยสะสมไป หกหมื่นห้าพันห้าร้อย กว่าคนนะคะ ช่วง สี่ สัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้ป่วยรายใหม่ประมาณ ห้าถึงหกพัน คนต่อสัปดาห์เลย ไม่น้อยนะคะ จึงเปิดศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านสาธารณสุข กรณีโรคไข้เลือดออก สามสิบเอ็ด จังหวัดที่เปิดไปแล้วนะคะ แล้วก็เปิดในระดับเขตรวม เจ็ด เขต ผู้เสียชีวิตสะสมตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบแปด คนนะ สำหรับไข้เลือดออกไม่น้อยเลยทีเดียวคุณผู้ฟังคุณผู้ชม ในจำนวนนี้เป็นเด็กโตและผู้ใหญ่มากถึง สี่สิบ คน ปัจจัยที่ก่อให้เกิดการเสียชีวิตนั่นก็คือ ช่วงแรกที่ป่วยมักไม่ได้นึกถึงโรคไข้เลือดออก และได้ระยะได้รับยากลุ่ม เอ็นเซด เพื่อที่จะลดไข้ ก็เลยทำให้เลือดเนี่ยมันไปออกง่าย แล้วก็มีความเสี่ยงเกิดภาวะช็อกจนเสียชีวิตได้ ดังนั้นท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขเน้นย้ำนะคะว่า หากมีไข้ ให้ทานยาลดไข้สองวัน แล้วอาการมันไม่ดีขึ้น ให้ต้องสงสัยไว้ก่อนเลยว่าอาจจะเป็นโรคไข้เลือดออกไหม และก็รีบไปพบคุณหมอเพื่อตรวจวินิจฉัยโรคให้ชัดเจน และเนื่องจากโรคไข้เลือดออกยังไม่มียารักษาโดยเฉพาะ สิ่งสำคัญที่จะช่วยได้นั่นก็คือ การกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายที่เป็นพาหะนำโรคทุกสัปดาห์ จากการสำรวจ ดัชนีลูกน้ำยุงลายในสถานที่ต่างๆยังพบมากตามโรงเรียนโรงพยาบาลครัวเรือนศาสนสถานโรงงานโรงแรมและสถานที่ราชการ โอ้ โรงพยาบาลก็มาเป็นอันดับต้นๆกับเขาด้วยนะทั้งๆที่มันน่าจะเป็นแหล่งที่ค่อนข้างจะปลอดเชื้อได้ดีที่สุดนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการกำจัด ยุงในบ้านและป้องกันยุงกัดเมื่อพบผู้ป่วยสงสัยไข้เลือดออกด้วย ดูแลตัวเองกันนะคะเพราะว่าเชื้อของไข้หวัดใหญ่และไข้เลือดออกปีนี้แรงค่ะ อีกเรื่องหนึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บแต่ส่งเสียงเกรียวกราวเลยนั่นก็คือการที่รองประธานสภาผู้แทนราษฎรหมออ๋องปฏิพัฒน์จากพรรคก้าวไกล โพสต์หน้าตัวเองแล้วก็โชว์คราฟต์เบียร์ ผลิตภัณฑ์พื้นบ้านเข้าสู่หมวดสุราพื้นบ้านของพิษณุโลกด้วยความดีใจว่าพิษณุโลกก็มีแล้วแล้วก็โพสต์แปะกับหน้าตัวเองเลย มันทำไม่ได้มันผิดหลักการโฆษณาโดยเฉพาะคุณมีตำแหน่งแห่งหนเป็นผู้ทรงเกียรติอย่างยิ่งไม่ใช่แค่เป็นสสแต่เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเลยทีเดียว ดังนั้นแล้วก็ต้องกลับมาดูมาทบทวนว่าสิ่งที่หมออ๋องทำเนี่ย ผิดหรือไม่ผิดวันแรกๆหมออ๋องยังไม่ได้ลบโพสต์นี้นะ แต่สุดท้ายก็ต้องลบ เพราะรู้ทั้งรู้ว่ามันคือความผิด เรื่องนี้ท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์คุณหมอนิพนธ์ชินานนท์เวช ท่านก็เลยชี้แจงถึงเรื่องที่เนี่ยบุคคลที่มีชื่อเสียงมาแชร์ข้อมูล เป็นกระแสข่าวในโลกออนไลน์แล้วก็มีผู้ร้องเรียนว่าการกระทำเนี้ยมันเข้าข่ายความผิดฐานโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือสคอเห็นว่า กรณีนี้ที่มันเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กว้างขวาง รวมถึงมีข้อสังเกตเหตุใดการโพสต์ภาพข้อความและคลิปจึงเป็นความผิด ก็เลยต้องออกมาชี้แจงให้สังคมเข้าใจ อย่างถูกต้อง ตามตัวบทกฎหมายข้อกฎหมายมาตรา สามสิบสอง วรรคหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่บัญญัติว่า ห้ามมิให้ผู้ใดโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือแสดงซึ่งหรือเครื่องหมายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันเป็นการอวดอ้างสรรพคุณหรือชักจูงใจให้ผู้อื่น ดื่มโดยตรงหรือโดยอ้อม จากข้อกฎหมายนี้จะเห็นว่าสาเหตุที่โพสต์ภาพข้อความและคลิปวิดีโอที่เป็นกระแสสังคมในขณะนี้เป็นการกระทำความผิดฐานโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนื่องจากมีการแสดงชื่อภาพ ยี่ห้อบรรจุภัณฑ์ทั้งหลายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี้ประกอบกับมีข้อความที่เป็นการอวดอ้างสรรพคุณหรือว่าชักจูงให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งมาตรา สามสิบสอง วรรคหนึ่ง บัญญัติไว้ชัดเจนว่าการกระทำดังกล่าวเป็นความผิดฐานโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นอกจากนี้การกระทำดังกล่าวนี้ยังทำให้คนหันมาสนใจสินค้ามีผลต่อการโน้มน้าวหรือชักจูงใจไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยอ้อมซึ่งในขณะนี้ สคอ.ก็พิจารณาดำเนินการรวบรวมตรวจสอบหลักฐานส่งหนังสือสอบถามการชี้แจงรายละเอียดตามกฎหมายต่อไปนะคะ ปัจจุบันมีระบบเฝ้าระวังการละเมิดกฎหมายควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สามารถเข้าไปใช้งานผ่านเว็บไซต์ ที เอ เอส ดอท จี โอ ดอท ที เอช ได้ค่ะ ที เอ เอส ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ ประชาชนทั่วไปก็สามารถที่จะร้องเรียนผ่านระบบนี้ได้ แล้วก็ขอความร่วมมือจากประชาชนไม่โพสต์ภาพข้อความหรือว่าคลิปวิดีโอที่อาจจะเข้าข่ายเป็นความผิดตามกฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ถ้ามีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนบุหรี่และสุรา ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนบุหรี่และสุรา หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เก้า ศูนย์ สาม สาม สี่ ห้า ค่ะ ศูนย์ สอง ห้า เก้า ศูนย์ สาม สาม สี่ ห้า หรือจะเป็นที่สายด่วนกรมควบคุมโรค หนึ่ง สี่ สอง สอง หนึ่ง สี่ สอง สอง ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อ่ะ คนกลางมาบอกแล้วแบบนี้ผิดจริงๆนะคะ หมออ๋องค่ะ ถึงขั้นมี นักการเมืองด้วยการเรียกร้องให้หมออ๋องลาออกจากตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรจากกรณีที่เกิดขึ้นนี้ เรียนเชื่อว่า ในสภาเดี๋ยวก็จะต้องมีการสอบถามเรื่องนี้กันด้วยนะคะ โดยเฉพาะประชุมวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสได้พูดถึงเรื่องนี้กันหรือเปล่า เพราะว่าสมาชิกวุฒิสภาสวท่านอาจจะอยากพูดถึงด้วยก็ได้นะ ตอนนี้เด็กไทยเรา นอกจากนิยม ตักตกแต่งศัลยกรรมใบนุ่งใบหน้าแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ยังนิยมกันมากๆอยู่ นั่นก็คือเรื่องของการจัดฟันเรื่องของการทำฟันนู่นนี่นั่น แล้วก็มีการซื้ออุปกรณ์ทันตกรรมมาใช้เอง อันนี้เสี่ยงมากๆเลยนะลูก เพราะว่ามันจะเกิดการติดเชื้อในช่องปาก ทำให้ปากเวอะปากแหว่งไปได้เลยนะคะ ทั้ง การจัดฟันใส การใช้วีเนียร์ การใช้ฟันปลอมนู่นนี่นั่นเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งมันเป็นอุปกรณ์เฉพาะรายด้วยไปใช้ ร่วมกับคนอื่นเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใจดีค่ะ รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.เภสัชกรเลิศชายเลิศวุฒิ ให้ความเห็นถึงกรณีมีผู้สั่งซื้อฟันปลอมจากร้านค้าออนไลน์ ซึ่งเมื่อได้รับสินค้าแล้วไม่สามารถใส่เข้าไปในช่องปากได้พอดี แล้วก็ไม่สามารถใช้งานได้ตามที่มีการโฆษณาเอาไว้ อย.ก็แนะนำให้พิจารณาเลือกซื้อเลือกใช้ผลิตภัณฑ์อุปกรณ์ทันตกรรมประดิษฐ์ ที่มันได้รับการอนุญาตจากอย.ได้รับการประเมินคุณภาพประสิทธิภาพและก็ความปลอดภัยตามมาตรฐานที่เกี่ยวข้อง เช่นระบบคุณภาพการจัดการสำหรับเครื่องมือแพทย์ ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้า เลยนะ ความเข้ากันได้ทางชีวภาพของเครื่องมือแพทย์ ไอ เอส โอ หนึ่งเก้าเก้าสาม และการทดสอบอายุการใช้งานที่เหมาะสม โดยผู้บริโภคสามารถตรวจสอบข้อมูลผลิตภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ได้จากเว็บไซต์ อย ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ ดี เอ ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ ดี เอ ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้วก็ตรวจสอบเลขที่ใบอนุญาตโฆษณาเครื่องมือแพทย์ หรือผ่านทาง คิว อาร์ Code เพื่อที่จะตรวจสอบความปลอดภัยในการเลือกซื้อสินค้าจากร้านค้าออนไลน์ได้ค่ะ อย่างไรก็ตามอุปกรณ์ทันตกรรมประดิษฐ์ส่วนใหญ่นั้นเป็นอุปกรณ์ที่ใช้เฉพาะตัว จึงควรได้รับการตรวจและก็ส่งให้ใช้ภายในภายใต้คำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญทางด้านทันตกรรม ประชาชนเราไม่ควรซื้อมาใช้ด้วยตัวเอง เนื่องจากหากวัสดุที่ใช้ไม่ได้มาตรฐาน หรือว่ามีขนาดรูปทรงไม่เหมาะสมกับช่องปาก อาจจะก่อให้เกิดการบาดเจ็บแก่ฟันหรือว่าเหงือกได้ ส่งผลให้เกิดการติดเชื้อในช่องปาก และอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้นะคะ ซึ่งการใช้หรือว่าการใส่อุปกรณ์ทันตกรรมใดๆ ก็ต้องแน่ใจด้วยว่าผลิตภัณฑ์นั้นๆ ได้รับการอนุญาตให้ผลิตหรือนำเข้าจากอย.แล้ว และจำเป็นต้องได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านทันตกรรม เช่น ทันตแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งก็จะทำให้ผลในการรักษานั้นเป็นไปอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ มีความปลอดภัยและเกิดประสิทธิภาพตามความต้องการนั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมลืมเรื่องฝีดาษวานอนไปหรือยังคะดิฉันลืมไปชั่วขณะนะคะ แต่ณตอนนี้บ้านเรามีผู้ที่ป่วยแล้วก็เสียชีวิตด้วยฝีดาษวานอนรายแรกไปแล้วในประเทศไทย ก็เลยต้องเน้นย้ำเรื่องของโรคนี้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ผู้เสียชีวิตคนนี้เป็นเพศชายนะคะ อายุ สามสิบสี่ ปีเท่านั้นเอง มีประวัติเป็นไข้ปวดศีรษะคัน มีผื่นตุ่มขึ้นบริเวณผิวหนังตามส่วนต่างๆของร่างกาย เขาเขาเริ่มมีอาการตั้งแต่วันที่ สาม กรกฎาคม และเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง ในจังหวัดชลบุรี วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม หลังผ่านมาตั้งนานนะ แพทย์สงสัยว่าเอ๊ะเป็นโรคฝีดาษวานอนหรือเปล่า และเผอิญว่าชายคนนี้นะคะ เป็นกลุ่มรักร่วมเพศแล้วที่สำคัญเป็นผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ด้วยค่ะ ที่โรงพยาบาลสงสัยแล้วก็เลยส่งตัวอย่างตรวจยืนยัน ผลพบสารพันธุกรรมของไวรัสฝีดาษวานอน ขณะเดียวกันก็ยังตรวจพบการติดเชื้อ เอช ไอ วี และซิฟิลิสด้วยค่ะ เป็นหลายอย่างเลยนะ ไวรัสฝีดาษวานร เอช ไอ วี และแถมติดเชื้อซิฟิลิสอีก ต่อมาผู้ป่วยมีอาการเจ็บคอ ตรวจพบภาวะติดเชื้อรา ซึ่งเป็นโรคติดเชื้อฉวยโอกาสของ เอช ไอ วี ส่วนบริเวณผิวหนังมีผื่นแผลจากโรคฝีดาษวานรกระจายไปทั่วตัวเลย ได้รับการตรวจรักษาจนกระทั่งครบ สี่ สัปดาห์ คุณหมอก็เลยอนุญาตให้กลับบ้านได้ค่ะ แต่เดือนต่อมาวันที่ เก้า สิงหาคม ผู้ป่วยมีอาการอ่อนเพลีย หายใจลำบาก ญาติก็เลยนำมาเข้ารักษาตัวที่สถาบันบำราศนราดูร ตรวจพบมีผื่นจากโรคฝีดาษวานรกระจายไปทั่วตัวเลยทีนี้ แล้วก็มีการตายของเนื้อเยื่อที่จมูกและคอเป็นบริเวณกว้างค่ะ มีการติดเชื้อแทรกซ้อนที่แขนขา มีภาวะปอดอักเสบ อาการสมองอักเสบด้วย ผลตรวจเม็ดเลือดขาวแสดงถึงภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องอย่างรุนแรงเลย คุณหมอให้ยาต้านไวรัสฝีดาษวานร และยาปฏิชีวนะร่วมด้วย แต่อย่างไรก็ตาม ผู้ป่วยอาการทรุดหนักลง และเสียชีวิตในคืนวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองคืนเอง คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะ หลังจากที่เข้ามารักษาที่สถาบันบำราศนราดูร เสียชีวิตในเวลาอันรวดเร็วนะคะ เริ่มมีอาการป่วย สาม กรกฎาคม เสียชีวิต เก้า สิงหาคม เดือนเศษๆเท่านั้นเอง ทั้งทั้งที่เป็นบุคคลที่อายุยังไม่เยอะเลย ผู้ชายอายุ สามสิบสี่ ปีนะ แต่ความที่คงจะละเลยและก็ไม่ได้ดูแลตัวเอง โดยเฉพาะการมีความสัมพันธ์กับคู่นอน แต่อธิบดีกรมควบคุมโรคคุณหมอธเรศ กรัษนัยรวิวงศ์ บอกว่าโรคฝีดาษวานรเป็นโรคติดต่ออุบัติใหม่ของประเทศไทย สถานการณ์ล่าสุดข้อมูลณวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามีรายงานผู้ป่วย หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คนในประเทศไทยนะคะ สัญชาติไทย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน ชาวต่างชาติ ยี่สิบแปด คน มีแนวโน้มการระบาดเพิ่มขึ้น ระยะแรกพบผู้ป่วยในกรุงเทพ ปริมณฑล ก่อนแพร่ไปยังจังหวัดอื่น ผู้ป่วยส่วนใหญ่เป็นเพศชายที่มีสัมพันธ์กับชายค่ะ ชายรักชาย มีการติดเชื้อ เอช ไอ วี ร่วมด้วยตั้ง แปดสิบสอง คนนะคะ หรือ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันยิ่งจะทำให้เชื้อลุกลามเร็วนะคะ แล้วก็เกิดอัน เกิดอันตรายรุนแรงได้ ปัจจัยเสี่ยงหลักนั่นก็คือการมีเพศสัมพันธ์กับคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักที่เป็นผู้ติดเชื้อฝีดาษวานร ผู้ที่มีความเสี่ยงสามารถตรวจอาการเบื้องต้นได้ด้วยตัวเอง เช่น ถ้าหากว่ามีผื่นมีตุ่มขึ้นบริเวณอวัยวะเพศ ทวารหนัก ปากหรือว่าตามร่างกาย มีประวัติสัมผัสใกล้ชิด สัมผัสแนบชิด หรือมีเพศสัมพันธ์กับผู้สงสัยฝีดาษวานร หรือผู้ป่วยฝีดาษวานร ให้สังเกตตัวเอง ภายหลังสัมผัสผู้ป่วยเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ภายใน ยี่สิบเอ็ด วัน ถ้าหากว่ามีอาการไข้ ปวดศีรษะ ปวดเมื่อย ต่อมน้ำเหลืองโต มีผื่นหรือว่าตุ่มน้ำ หรือตุ่มหนองขึ้นบริเวณอวัยวะเพศ หรือทวารหนัก หรือบริเวณรอบๆ ตามมือ เท้า หน้าอก ใบหน้า หรือบริเวณปาก ให้รีบเข้ากับให้รีบเข้ารับการตรวจที่สถานบริการสุขภาพหรือว่าโรงพยาบาลทันที แจ้งอาการหรือประวัติเสี่ยงประกอบการวินิจฉัย ด้านคุณหมอโสภณ เอี่ยมสิริถาวร รองอธิบดีกรมควบคุมโรคก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า สถานการณ์การระบาดของฝีดาษวานรเพิ่มขึ้น สะท้อนถึงพฤติกรรมเสี่ยงที่มีมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ผู้ป่วยฝีดาษวานรรายใหม่เป็นผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เกือบครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว ผู้ป่วยกลุ่มนี้ภูมิคุ้มกันบกพร่องอยู่แล้ว มักจะมีการติดเชื้อฉวยโอกาสอื่นร่วมด้วยได้ง่าย ทำให้เกิดอาการรุนแรงจนกระทั่งเสียชีวิต ทั่วโลกนั้นมีรายงานผู้ป่วยฝีดาษวานรเสียชีวิต หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คนแล้ว ตั้งแต่เริ่มมีการระบาดในยุโรปและหลายประเทศ ทั้งตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา ปัจจุบันประเทศไทยเราได้รับมอบยาต้านไวรัส จำนวนหนึ่งจากองค์การอนามัยโลกมาใช้รักษาผู้ป่วยฝีดาษวานรแล้วนะ แต่เฉพาะผู้ที่มีอาการมาก ที่เกิดอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ และจะต้องมีการวัดประสิทธิภาพของยานี้ไปพร้อมๆกัน อย่างไรก็ตาม ท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคยืนยันว่าฝีดาษวานรมันสามารถป้องกันได้ค่ะ นั่นก็คืองด การมีเพศสัมพันธ์กับคนแปลกหน้า ไม่สัมผัสแนบเนื้อกับผู้ที่มีผื่นตุ่มหรือหนอง แนะนำให้ล้างมือบ่อยๆ และก็ไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกันกับผู้อื่น จึงขอให้ทุกจังหวัดเฝ้าระวังติดตามกลุ่มเสี่ยง และสื่อสารวิธีการป้องกันการแพร่เชื้อ โดยงดการมีเพศสัมพันธ์กับคนแปลกหน้า และไม่สัมผัสแนบเนื้อกับผู้ที่มีอาการสงสัยโรคฝีดาษวานร ดิฉันขออนุญาตเพิ่มเติมนะคะ โดยเฉพาะการมีเพศสัมพันธ์แบบชายกับชายเนี่ย เขาจะต้องใช้อวัยวะอื่นๆด้วย ใช้ปากใช้ทวารหนักอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนมันก็จะทำให้เชื้อเข้าสู่ลำคอเข้าสู่ร่างกายเรา ได้มากมายเลยนะคะ แล้วการที่เราไม่ได้รายงานผู้ป่วยฝีดาษวานรไม่ได้พูดถึงกันมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยก็เลยทำให้หลายๆคนละเลยไปหรือเปล่า ทำให้เกิดปัญหา จนกระทั่งมีผู้เสียชีวิตหรือไม่ เพราะฉะนั้นการดูแลตัวเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อ เอช ไอ วี อยู่แล้ว คุณจะมีพฤติกรรมเสี่ยงที่มีโอกาสทำให้ติดเชื้อฝีดาษวานรได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ การดูแลสุขภาพตัวเองในช่วงหน้าฝน ส่วนใหญ่ก็จะคาดเดาได้ จะเน้นหนักไปที่เรื่องของไวรัสต่างๆ แต่ทีนี้เนี่ย เราไม่ได้นึกถึงเรื่องของดวงตาเลย คุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะ โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิงก็เลยออกคำเตือนเรื่องของการถนอมดวงตาในช่วงหน้าฝนนี้นะคะ มีอะไรบ้างมาไล่เลียงมาตรวจสอบกันหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เจอกับสถานการณ์นี้นะ การถนอมดวงตาในหน้าฝนกันค่ะ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิง ผอ.อาคมชัยวีระวัฒนะ บอกว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยมันเป็นช่วงที่สภาพอากาศอับชื้นและก็เย็นลงด้วย เหมาะแก่การเจริญเติบโตของเชื้อโรค หากเป็นผู้ที่ภูมิคุ้มกันต้านทานไม่แข็งแรงพอ พอเข้าสู่หน้าฝนปุ๊บ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็จะมาเยือน ไม่เพียงแต่เสี่ยงกับโรคระบบทางเดินหายใจหรือว่าโรคทางผิวหนังเท่านั้น แต่ว่าดวงตาของเราก็ยังมีความเสี่ยงด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะโรคตาแดงระบาดได้บ่อย เมื่อเข้าสู่ฤดูหน้าฝนนะคะ โรคตาแดงมักระบาดในหน้าฝนนี่แหละ เพราะว่าเมื่อฝนตกน้ำฝนจะไปชะล้างฝุ่นละอองที่อยู่ตามอาคารหลังคาตามรั้วต่างๆ อาจจะกระเด็นเข้ามาสู่ดวงตาของเราได้ น้ำที่ท่วมขังก็จะมีเชื้อไวรัสหรือว่าแบคทีเรีย เมื่อน้ำที่สกปรกนั้นกระเด็นเข้ามาสู่ตาเราก็จะก่อให้เกิดการติดเชื้ออย่างรวดเร็ว อาการรุนแรงที่สุดจะมีอาการอักเสบ เคืองตาอย่างรุนแรง ตามัวหากมีปัญหากับดวงตาหรืออาการผิดปกติควรที่จะไปพบจักษุแพทย์ค่ะ ทางนี้อาการของโรคตาแดงเนี่ยถ้าหากว่าเราได้รับเชื้อต่างๆนะคะ มันจะก่อให้เกิดอาการได้ภายใน หนึ่งถึงสาม วัน ระยะการติดต่อไปยังผู้อื่นประมาณ สิบสี่ วันครึ่งเดือนเนี่ย แบ่งอาการได้โดยการเกิดอาการตาขาวมีสีแดงขึ้นเรื่อยๆ ระเรื่อระเรื่อ ระคายเคือง แสบตา น้ำตาไหล มีขี้ตามากกว่าปกติ เช่นโรคตาแดงที่เกิดขึ้นจากน้ำสกปรกกระเด็นเข้าตา นำมือที่เปื้อนสิ่งสกปรกทั้งหลายไปขยี้สัมผัสดวงตา หนังตาก็จะบวมน้ำตาไหลมาก ต่อมน้ำเหลืองบริเวณ กกหูบวม ไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก ตาแพ้แสง หากติดเชื้อแบคทีเรีย จะมีขี้ตาสีเขียวหรือสีเหลือง มีน้ำตาไหล ตาแฉะ มองเห็นไม่ชัด และหากมีอาการแพ้จะรู้สึกคันตาแสบตา มีน้ำตาไหล วิธีการป้องกันโรคตาแดง ก็คือหลีกเลี่ยงการใกล้ชิดกับผู้ป่วย งดใช้ของร่วมกันกับผู้อื่น อย่างผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัวอะไรเหล่านี้นะคะ ควรป้องกันและหลีกเลี่ยงฝุ่นละอองหรือน้ำสกปรกเข้าตา รวมไปถึงการหลีกเลี่ยงการว่ายน้ำในระยะการระบาดของโรคตาแดง มันดูแลรักษาความสะอาดล้างมือให้สะอาด เลี่ยงการเอามือไปสัมผัสดวงตาบ่อยๆ ไม่อยู่ในพื้นที่แออัด เช่นรถสาธารณะ หากจำเป็นควรสวมแว่นกันแดด กันฝุ่น กันลมช่วย และควรระวังไม่ให้มีแมลงหรือสิ่งแปลกปลอมเข้าไปสู่ดวงตา การรักษาโรคตาแดง หากมีอาการควรพักผ่อนหรือว่าลาหยุดงานจนกว่าจะหายเพื่อลดการระบาดของโรคไปสู่เพื่อนฝูงด้วย และก็สามารถใช้น้ำตาเทียมช่วย หากมีอาการระคายเคืองตามาก ควรไปพบคุณหมอตาเพื่อที่จะรักษาต่อไป หมดเวลาแล้วนะคะ เรากลับมาเจอกันทุกค่ำวันเสาร์ทุ่มครึ่งค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจของตัวคุณเองและคนที่คุณรัก สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพ